ตอนแรกอะรู้จักจากเสี่ยทิม เพราะว่าชอบพ่อไก่อยู่ตัวหนึ่งไอ้ทีเล็กของเสี่ยแชมป์ซิตี้คาร์ครับ
จุดเริ่มต้นเลยอ่าตอนนั้นยุคนั้นก็คืออ่าทีเล็กของเสี่ยแชมป์ซิตี้คาร์คือเดิมทีเนี่ยกำนันมีซุ้มอยู่แล้วใช่ไหมครับอ่าแต่ตอนนั้นยังไม่ได้ทำฟาร์ม
ใช่ครับใช่ มีซุ้มอยู่แล้วครับ
เมื่อก่อนเลี้ยงไก่เชิง
อ่าครับผม
เลี้ยงไก่ตี ทีแรกก็เลี้ยงแต่ไก่เชิง
ครับ
อุ้มไปที่ไหนก็ไม่มีคู่
ครับ
ตั้งรวดแต่ลูกหนุ่มจะลูกถ่าย
อ่า
หาคู่ไม่ได้เลย
ครับ
ก็เลยเปลี่ยนมาลองมาลองทำพม่าดู
อืม
นะคุยกับโจ๊กโจ๊กเขาเล่นพม่าอยู่เนาะ
ครับ
เฮียลองไปเอาตัวนี้สิเราก็เลยเดินทางไปที่แรกเราไปซื้อลงหมี่ก่อนเริ่มแรกเลย
ครับ อ่าเริ่มแรกเลย
ซื้อครั้งแรกเลยไปซื้อลงหมี่
อ่า
แดงปืนกล
ครับ
ยังไม่สะใจโจ๊กก็เลยพาไปหาเสี่ยแชมป์ก็เลยไปคุยไปคุยมาก็เลยได้ไก่มาก่อนชุดหนึ่งที่แรกยังไม่ได้ได้ทีเล็กมาหรอก
ครับ อ่าไงต่อ
ด้วยความที่ชอบไอ้ทีเล็กมาก
อ่า
ไอ้ตัวตีตาเนาะ
ครับ
ทีนี้มันหายไปจากสารระบบไปช่วงหนึ่งเราก็ด้วยความที่เมื่อก่อนเราตามซื้อนะครับ
อ่า
แล้วมันเงียบหายไป
อ่า
เราก็ไม่รู้ไม่เคยรู้อีกเลย แล้วช่วงนั้นรู้สึกกำนันไปซื้อแม่ทับทิม
อืม
ลูกสาวหยกคีรีต่อจากเสียทิมมาตัวหนึ่งแล้วก็คุยกันแล้วทิมก็เลยรู้ว่าไอ้ทีเล็กเนี่ยย้ายมาอยู่ที่นี่
อืม
ผมก็เลยชอบ ผมก็เลยนัดกับทิมไว้แล้วก็นัด
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับท็อประกาใจนะครับกับช่องท็อประกาใจ Channel นะครับวันนี้ผมก็มาที่ ชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าร้อนแรงจริงๆครับที่จังหวัดชลบุรีนะครับซุ้มกำนันแจ้นะครับตอนนี้ผมอยู่กับกำนันแจ้แล้วก็เสี่ยเอกนะครับสวัสดีครับกำนันสวัสดีครับเสี่ยเอกบอกเลยว่าช่วง
สวัสดีครับ
สองสาม ปีนี้นะครับไม่มีใครไม่รู้จักซุ้มกำนันแจ้นะครับชั่วโมงนี้ออกไปสะกดคำว่าแพ้ยังไม่เป็นเลยนะครับก็มาสอบถามเลยจุดเริ่มต้นเลยครับอ่าเสี่ยเอกมาสร้างซุ้มกับกำนันได้ยังไงเริ่มต้นเลยอ่า
ก็ ผมมาอยู่กับกำนันเข้าปีนี้ได้ ถ้าถึงกุมภาปีหน้า
อ่า
ครบหกปีพอดี
หกปี
ใช่ครับใช่
อ่า
ก็ตอนแรกอะรู้จัก จากเสี่ยทิม
อ่า
เพราะว่าชอบพ่อไก่อยู่ตัวหนึ่งไอ้ทีเล็กของเสี่ยแชมป์ซิตี้คาร์ครับ
จุดเริ่มต้นเลยอ่าตอนนั้นยุคนั้นก็คืออ่าทีเล็กของเสี่ยแชมป์ซิตี้คาร์
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมอ่าแล้วยังไงต่อ
แล้วก็ มากับทิมมาหากำนันถึงที่นี่เลยครับแล้วก็มามาคุยกันแล้วมากินข้าวกันเสร็จทีเนี้ย
อ่า
ก็ หลังจากนั้นก็เอี่ยวกันซื้อปืนลม
อืมคือคือเริ่มต้นก่อนคืออ่ารู้จักเสี่ยทิมคือเดิมทีเนี่ยกำนันมีซุ้มอยู่แล้วใช่ไหมครับ
มีซุ้มอยู่แล้วครับ
มีอยู่แล้ว
อืมมีอยู่แล้วก็คืออ่าแต่ตอนนั้นยังไม่ได้ทำฟาร์ม
เมื่อก่อนเลี้ยงไก่เชิง
อ่าครับผม
เลี้ยงไก่ตีเป็นไก่เชิงอย่างเดียว
ใช่อย่างว่าชลบุรีพนัสเนี่ยมันต้องไก่เชิงอยู่แล้วอ่า
ครับ ครับเลี้ยงไก่เชิง
อ่าเดิมทีเนี่ยคือกำนันเลี้ยงไก่เชิงอยู่แล้ว
ใช่
ทำซุ้มตีอย่างเดียวใช่ไหมครับอ่าพอเริ่มเลี้ยงไก่เชิงไปแล้วก็
ครับ
เสส่วนเสเอกก็คืออ่า เริ่มเลี้ยงไก่มาตั้งแต่แรกเลยไหมหรือว่ายังไงอ่า
ใช่ครับก็ซื้อมาเล่นมั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าแต่เมื่อก่อนอยู่ที่ไหน
อยู่สระบุรีกับอยู่เพชรบูรณ์
อืมจริงๆแล้วเป็นคนสระบุรี
เป็นคนเพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์แต่ก็คือเลี้ยงอ่ารู้สึกอ่าเสี่ยทิมนี่อยู่แถวสระบุรีอ่าสระบุรีก็คือพูดง่าย
สระบุรีครับ
อ่าชอบพม่า
ใช่ครับ
ชอบพม่าก็สาวกพม่าแล้วก็แล้วไปยังไงถึงได้มาอ่ามาซื้อมาหากำนันที่บอกอ่ะแล้วไงต่อ
ด้วยความที่ชอบไอ้ทีเล็กมาก
อ่า
ไอ้ตัวตีตาเนาะ
ครับ
ด้วยความที่ชอบมาก
อ่า
ทีนี้มันหายไปจากสารระบบไปช่วงหนึ่งเราก็ด้วยความที่เมื่อก่อนเราตามซื้อนะครับเราตามซื้อแล้วมันเงียบหายไป
อ่า อ่า
เราก็ไม่รู้ไม่เคยรู้อีกเลยแต่ผมมาเข้าไปหาทิมบ่อยๆแล้วคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับทิมก็เลยแล้วช่วงนั้นรู้สึกกำนันไปซื้อ
ครับ อืม
แม่ทับทิม
อืม
ลูกสาวอยู่คีรีต่อจากเสียทิมมาตัวหนึ่งแล้วพอดีเฮียไปซื้อเองที่ที่บ้านเสียทิมครับแล้วก็
อืม ครับ
แล้วก็คุยกันแล้วทิมก็เลยรู้ว่าไอ้ทีเล็กเนี่ยย้ายมาอยู่ที่นี่ อ่าผมกับทิมผมก็เลยชอบผมก็เลยนัดกับทิมไว้แล้วก็นัดกำนันไว้ว่าจะลงมาดูกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม คืออ่าตอนนั้นคือเรากำนันก็ยังเลี้ยงไก่เชิงอยู่
ครับ
ใช่
อ่าแต่แล้วไปรู้ได้ไงคือรู้จากเสี่ยทิม
ใช่ครับรู้จักทิม
ว่ากำนันเนี่ยอ่าได้ซื้อทีเล็กมาแล้ว
ใช่ครับ
เราก็เลยตอนนั้นยังไม่รู้จักกันใช่ไหม
ยังยังครับยัง
อ่าอ่าพอยังไม่รู้จักก็คือที่จะมาหากำนันเนี่ยเพื่อว่าเราจะมาซื้อเชื้อสายไอทีเล็กเนี่ย
ใช่ครับใช่
อืมก็เลยได้ลงมากัน
ได้ลงมาครับได้ลงมา
อ่าได้ลงมาก็ได้มาเจอ
ใช่ครับใช่ครับ
กำนันนะครับอ่าแล้วกำนัน อ่ายังไงไปมายังไงถึงไม่ได้เลี้ยงพม่าที่แรกบอกกำนันบอกว่าชอบไก่เชิง
ทีแรกก็เลี้ยงแต่ไก่เชิง
ครับ
อุ้มไปที่ไหนก็ไม่มีคู่
ครับ
จังรวดแต่ลูกหนุ่มอย่าลูกถ่าย
อ่า
หาคู่ไม่ได้เลย
ครับ
ก็เลยเปลี่ยนมาลองมาลองทำพม่าดู
อืม
นะคุยกับโจ๊กโจ๊กเขาเล่นพม่าอยู่เนาะโจ๊กจะเล่นพม่าก็เลยมาคุยกันเฮียลองไปเอาตัวนี้สิเราก็เลยเดินทางไปที่แรกเราไปซื้อลงหมี่ก่อนเริ่มแรกเลย
ครับ อ่า ครับ อ่าเริ่มแรกเลย
ซื้อครั้งแรกเลยไปซื้อลงหมี่
ครับอ่า
แดงปืนกล
ครับอืม
ครับ แล้วยังไม่สะใจโจ๊กพาไปต่อที่ไปตรงไหนได้อีก
อ่า อ่า
<laughs> โจ๊กก็เลยพาไปที่หาเสี่ยแชมป์
อ่าครับผมชั่วโมงนั้นเสร็จแชมป์ก็อ่ามีชื่อ
แชมป์ที่ติคา ครับแชมป์พอดีแชมป์เขากำลังจะเริ่มเลิกนะเขาจะเลิก
อ่าครับผม ครับ
ก็เลยไปคุยไปคุยมาก็เลยได้ไก่มาก่อนชุดหนึ่งที่แรกยังไม่ได้ได้ทีเล็กมาหรอก
ครับ อ่า
ฮะแล้วก็แชมป์เขาก็หลังๆแชมป์เลยโทรมาบอกว่าแชมป์เขาจะเรียกว่าพ่อนะจะเรียกว่าพ่อ
ครับ
พ่อ จะให้ทีเล็กพ่อมาผสมก่อนพ่อจะเอาไหม
ครับ อืม
ก็เลยขึ้นไปเอา ขึ้นไปเอามา
อืมเกิดจากที่ว่าไก่เชิงเนี่ยไม่มีคู่อ่าเลยเลยขึ้นไปเอามาพอมาอยู่กับกำนันปุ๊บแต่ด้วยซึ่งเสี่ยเอกเนี่ย
ครับ ครับ ใช่
อ่าติดตามไอ้ทีเล็กอยู่แล้วอยากได้
ใช่ครับใช่
นี่แสดงว่าได้มารู้จักกันเพราะทีเล็กเลย
ทีเล็ก
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อนี่ครับก็เลยได้มา
<laughs> ทีเล็ก
มารวมกันใช่ไหมจากที่เสี่ยเอกอ่าพอมาแล้วยังไงต่อ
ครับ ใช่ครับ ก็มาแล้วตอนนั้นก็มาดูพ่อพันธุ์นะครับแล้วก็
อ่า
เหมือนเหมือนทีเล็กกับคนรู้จักเยอะ
อ่าใช่ชั่วโมงนั้นทีเล็กดัง
พอเรา <coughs> พอเราลงเราลงเฟซว่า ไอ้ทีเล็กอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่นะ
อ่า
คนอ่ะคนที่เคยเป็น เอฟ ซี มันอ่ะ
อืม
ก็เริ่มกลับมารู้ว่าทีเล็กอยู่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับคนเขาเริ่มถามผมก็เลยบอกว่าไม่ใช่ของผมหรอกครับของกำนัน
อ่า ครับ อ่า
อะไรอย่างเงี้ยทีนี้คนเริ่มถามเข้ามาซื้อถามเข้ามาซื้อ
ครับ
ผมก็เลยคุยกับเฮียเฮียก็เลยบอกว่างั้นขายเฮียหน่อย
อ่า
ก็เลยลงมาช่วยเฮียขายได้ประมาณ เดือนเกือบเดือนนะเฮียเนาะประมาณเกือบเดือนครับแล้วทีเนี้ย
อ่า คือต้องบอกก่อนคือกำนันเนี่ยตอนนั้นโซเชียลก็ยังยังไม่มายังไม่ไม่ไม่เป็นนะครับไม่ได้เล่นโซเชียลแต่เนี่ยด้วยเสี่ยเอกเนี่ยเล่นโซเชียล
ครับผม ไม่เล่นโซเชียล
ครับ
ก็เลยว่ามาขายอ่าขายได้
ใช่ครับ
กำนันก็เลยชวนว่ามาขายให้หน่อยอ่าแล้วยังไงต่อ
ครับ แล้วพอดีจังหวะที่ผมอ่ะ อ่าจะซื้อชุดผสมโกเซมล้านห้าอยู่แล้ว
ครับ
คือนัดไว้นัดอ่าแต่เขายังไม่ยังไม่มีพ่อพันธุ์ให้อ่าขอเข้าไปแล้วแต่ยังไม่มีพ่อพันธุ์ขอซื้อไปแล้วแต่ไม่ไม่มีพ่อพันธุ์ให้
อืม ครับ
ทีเนี้ยพอจังหวะแบบ เข้าเดือนมกรากุมภา
ครับ
ก็ทางสสเขาบอกว่ามีพ่อพันธุ์ให้ตัวหนึ่งคือไอ้ปืนลม
อ่า
อ่าก็เลยเอี่ยวกับเฮียไปซื้อ
อ่า
อ่าก็เลยเอี่ยวกันมาซื้อแล้วก็เฮียก็เลยแนะนำว่ามาทำที่ที่นี่ดีกว่าจะได้ไม่ไม่ไกลด้วยอย่างไปทำเพชรบูรณ์เงี้ยมันไกลเดินทางไกลก็เลยลงมาทำที่ชลบุรีเงี้ยมันใกล้เวลาผมไปไปมาสะดวก
อืม ครับ ครับอืม อืม อืมก็เลยได้เริ่มทำซุ้ม
อ่า ใช่ครับใช่
ทำทำซุ้มที่ร่วมกัน
ใช่ครับ
อ่าแต่เพราะว่าโดยพื้นฐานเนี่ยคือกำนันมีซุ้มอยู่แล้วอ่าก็เลยได้มาอ่ารวมกัน
ใช่ครับ
ประมาณกี่ปีแล้ว
หกอ่าถ้าถึงกุมภาปีหน้าปีหกห้าเอ้ยปีหกแปดเนี่ย
อ่า
ครบหกปีพอดี
หกปีที่มารวมกันใช่ไหมอ่าพอหลังจากซื้อปืนลมมากำนันมีทีเล็กอยู่แล้วแล้วไปยังไงต่อครับ
ใช่ครับใช่ครับ ก็
อ่าได้มารวมกัน
มาลองผิดลองถูกครับ
อ่า
มาลองผิดลองถูกกัน ก็ซื้อแม่ไก่เข้ามาเรื่อยๆครับแล้วก็แล้วก็หยุดปีแรกก็ซื้อเยอะเนาะเนาะปีแรกซื้อเยอะแล้วเราก็หยุดครับเพราะว่ามันช่วงโควิด
ครับ อืม อืม อ่า
อ่าทีเนี้ยเป็นการคัดแม่ไก่
อืม
คัดแม่พันธุ์ไปในตัว
ครับ
ก็
แล้วแม่พันธุ์เนี่ยเราซื้อจากอ่าสายไหนอะไรยังไงบ้างครับทีแรก
มี มีหลายที่เลยครับมีลงหมี่ก็มีครับมีอลาดินก็มี
อ่า อ่า อืม
อ่ามีสจโบครับ
ครับ
มีปวุฒิก็มีครับ
อ่าช่วงนั้นคือพอเราเริ่มมาทำเนี่ยเราเริ่มพอซื้อทั้งปืนลมทีเล็กอ่ากำนันมีอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
เราเปิดขายเต็มตัวเลยไหมหรือว่าก็ยังคือ
ก็
ตั้งจุดมุ่งหมายจะซื้อมาเพื่อจะพัฒนาเพื่อตีหรืออะไรยังไง
ก็ตอนแรกตั้งใจว่าทำมาตีก่อน
อ่า
ครับขายได้ก็ขายแต่ว่าตั้งใจคือมาตีก่อน
อืม
ครับ แล้วตอนหลังมายิ่งมีทีมเลี้ยงด้วยนี่ครับมันก็เลยต้องต้องตี
อืม ก็เลยพอเริ่มมาจูนกันแล้วเริ่มเลี้ยงแล้วตีด้วยที่สุดสายไหนที่ทำให้เรามาลงตัวเลยที่มันทำอ่าถึงยังไง
ก็เป็นปืนลมกับมหานคร
ปืนลมมหานครอ่าประวัติมันเป็นยังไงปืนลมมหานครเนี่ย
ใช่ครับ มหานครแม่นี้ อ่า กำนันซื้อมาห้าหมื่น
แม่มหานคร เริ่มเริ่มแรกเลยแม่มหานครไปซื้อไปซื้อกับสจโบมา
ครับ
ครับตัวละห้าหมื่นซื้อมาสองแม่
ครับ
เอ่อเอามาแม่หนึ่งเสีย
อืม
ก็เลยโทรไปหาสจบอกสจแม่ไก่มันเสียไปตัวหนึ่งแกก็บอกพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเคลมให้ใหม่แกก็ส่งกลับมาให้
ครับ ครับ อืม
แม่ที่ซื้อมา ดีทั้งสองแม่ครับ
อืม
คุณภาพใช้ได้ครับไก่สจโบ
อืมก็เลย
ดีมากฮะให้ใจลูกใจหลานดี
กำนันก็เลยซื้อซื้อมาอ่า
ครับ
ครับ
พอเลยอันนี้ที่เราก็เลยมาเข้ากับปืนลม
ใช่
ครับ
อืมทีแรกซื้อมาเพื่อเพื่อมาขายไหมกำนันหรือว่าเพื่อเอามาเล่นหรือ
ที่แรกก็ว่าจะเอาไว้ตีกันแหละครับคือคือเราไม่ได้คิดทำขายที่แรกเลยก็คุยกันว่าเอาเฮียเลี้ยงไว้ตีกันก่อนเอกก็บอกเฮียตีดีกว่าเอาตีก็ตีเราก็ทำสนุกสนุกเนาะ
อ่า ครับอืม ครับ อ่า
พอทำไปทำมามันก็เริ่ม เยอะขึ้นก็ว่าเออเกเขาบอกเฮียขายขายบ้างดีกว่าเอาขายก็เลยขายเปิดขายมาเรื่อยๆใช่ครับ
อืม ก็เลยเริ่มจุดเริ่มต้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่
อืมก็ก็เป็นอ่าสายที่รวมมาแล้วทีเนี้ยอ่าพอเริ่มพัฒนาเริ่มพัฒนามาเรื่อยเนี่ยอ่าชุดไหนที่ทำให้เราแบบลงเหล่าที่เราให้เราสร้างชื่อเราเลยอ่า
ก็ก็คือชุดไอ้ถุงเงินครับ
อ่า
ก็คือตัวแม่ถุงตัวแม่ถุงเงินเนี่ยมันเป็นคู่เกิดไอลีโอ
มันเป็นยังไงอ่าถุงเงินเนี่ย อ่า อ่า
ไอลีโอก็เป็นตัว ตัวลูกเพาะของที่นี่แหละครับ
อ่าแล้วลีโอมันมาจากไหนอะไรยังไงอ่า
ลีโอเนี่ยเป็นเป็นเจ้าเบนซ์ครับเจ้าเบนซ์ก็คือไก่เก่าของกำนันแล้ว
เจ้าเบน เจ้าเบน
อืม
อยู่แล้วครับ
เจ้าเบนตัวนี้เป็นไก่ของของโจ๊ก
อ่า
ผมซื้อต่อโจ๊กมา แล้วก็เอามาผสม
ครับ
ผสมก็ได้ลูกมา
อืม
เป็นแม่ของ เป็นคู่เกิดของลีโอ
ครับ
ใช่เป็นเป็นชุดเจ้า
ครับ
อืม
ลีโอ
อ่าเป็นคู่เกิด
อืม
แล้วก็
ลีโอ
เราก็เอาคู่เกิดลีโอเนี่ยเอาไปผสมมหานคร
ครับ
อ่า
ก็ได้เป็นชุดแม่ถุงเงิน
อื
อ่าชุดนั้นรู้สึกว่าจะได้
มอืม
เจ็ดตัวห้าห้าเจ็ดตัว
ครับ
หก
นะหกเจ็ดตัว
ได้หก
หกตัวอ่ะ
ตัวเมียตัวเมียสี่
ครับ
ครับ
ตัวผู้สอง
ตัวผู้สอง
อ่าแล้วยังไงต่อ
ครับตัวเมียสี่ตัวผู้สอง
แล้วก็เอาตัวเมียเนี่ยผสมปืนลม
อ่า
ก็ได้มาเป็นเจ้าถุงเงิน อ่าชุดที่ถุงเงินครับ
อืม พูดง่ายๆไอ้ก่อนหน้านั้นน่ะ เราก็พอมี ขายไปเรื่อยมีพอมีชื่อแต่พอไอ้เจ้าถุงเงินปุ๊บเนี่ย ชื่อเสียงเราเปี้ยงเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ตัวใช่ครับใช่ครับ
อ่าพอพอผสมไอ้อ่าที่บอกเจ้าลีโอใช่ไหมลีโอผสมอะไรนะเมื่อกี้กี่อ่า
ครับ มหานคร ออกมาได้เป็นแม่ถุงเงิน
แม่ถุงเงิน
ครับแล้วก็มาผสมปืนลมจะเป็นได้เป็นเจ้าถุงเงินครับ
ถุงเงินอ่าแล้วถุงเงินประวัติมันเป็นยังไงครับ
ครับ ก็ จริงๆอ่ะผม รอเรามองโตด้วยครับ
อืม
เคยขายตั้งแต่ตอนหนุ่มเพราะว่ามันเราปกติถ้าแบบพวกสามโลสามโลหนึ่งขึ้นผมขายเป็นไก่หลุดไซส์หมด
อื
แต่ว่ามันมันขายไม่ได้
ม อ่า
ตอนนี้ไม่มีใครซื้อก็เลย
อ่า
ก็เลยเตะนะครับตอนเตะครั้งแรกผมก็ไม่เห็นหรอกครับผมไปเห็นอีกทีนึงคือตอนตีเชิงละตอนที่ปั้มเที่ยวแรก
อ่า อ่า อ่า
นั่นแหละครับ
อืมแล้วโดยปกติเนี่ยมันเป็นไก่ตีเชิงเหรอถุงเงินเนี่ย
มันตีมาได้ตีเชิงได้แต่แต่มันมันตีมาเก่งกว่าครับ
อืม อืมก็เริ่มเริ่มเห็นว่าเห็นแววมาแล้ว
ครับ ใช่ครับ
ก็เลยปลุกปั้น
ใช่ครับ
ใช่ไหมปลุกปั้นอ่ะมันชนะทั้งหมดกี่เที่ยวแล้วตัวนี้ถุงเงิน
ใช่ ก็
หนึ่ง
ถ้าถ้าไม่นับบ่อนป่าก็
อ่า
มีเที่ยวตีแสนบุษบาเที่ยวหนึ่งแล้วก็ตีสี่ล้านเลย
โอ้โหก็ถือว่าอ๋อแต่ก่อนหน้านั้นมันก็มีอ่าชมรม
ใช่ครับ
อ่าชมรมอ่าหลายเที่ยวอยู่เหมือนกัน
น่าชมรมได้แค่เที่ยวเดียว
เที่ยวเดียว
เที่ยวเดียวเท่ากับว่า
เที่ยวเดียวครับ
โอเค
ไม่เยอะแต่แข้งต้องบอกเลยนะทำให้แบบ กำนันแจ้ปุ้ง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 เลยนะครับก็ถือว่าไก่ทำเงินจริงๆนะครับตามถุงเงินแล้วอ่าสายทุกวันเนี้ยที่เราเติมเต็มที่เราเข้าเนี่ยมันมีอะไรบ้างตอนนี้อ่า
ใช่ครับ ก็หลังจากถุงเงินตีอาทิตย์หนึ่งนะครับ
อ่า
ก็ไปสามเก้า
อืม
ไอ้สามเก้าตัวนี้ที่ขายให้พระประธานไปนะพี่ท็อปตัวนี้พี่ท็อปน่าจะรู้ครับ
อ่า อ่าครับผม
ก็ตัวนี้ตัวนี้เนี่ย อ่าทีแรกลูกค้าซื้อเป็นแม่ไก่ลูกทีเล็กไป
ครับ
อ่าซื้อลูกทีเล็กไปแล้วเอาไปผสม เขาเอามาลงในกลุ่ม
อืม
ผมเองผมไม่ได้ชอบเพราะว่าเรามองช่วงนั้นมิจฉาชีพมันเยอะ
ครับ อ่า
เราก็มองผ่านๆแต่พอดีกำนันเขาดูครับเขาเลยโทรหาว่าเอกลองถามราคาตัวนี้หน่อย
อ่า อืม
ว่าเขาขายเท่าไหร่ ก็เลยคุยไปคุยมาตกลงกันที่สไปตกลงกันที่สี่หมื่นห้า
อืม
แล้วไปถึงหน้าหน้างานไปซื้อเขาให้คุยกันไปคุยกันมาเหลือสามหมื่นเก้าครับ
ครับ
ก็ราคาตกลงกันสามหมื่นเก้าทีเนี้ยพอชนเสร็จ ตอนลูกหนุ่มชนเสร็จเนี่ย กำนันผสมไว้ชุดหนึ่งอ่าเป็นด้ายชุดตัวเมียที่ไว้ต่อยอดตอนนี้แหละครับ
อืม อ่า ครับ อืม
ก็เป็นชุดส่วนหนึ่งของ แม่พันธุ์ที่ผสมเป็นถุงเงินนะครับเป็นลูกสามเก้า
อืม อ่า
แล้วก็พอสามเก้าพอผสมเสร็จ ถ่ายขนเสร็จก็เอาไปเลี้ยงชนต่อ ไป ไปชนชนหมื่นเที่ยวหนึ่งครับสนามบุษบาหรือแหลมเขาผมจะไม่แน่ไม่แน่ใจ
อืม อ่า
แล้วเสร็จแล้วก็ไปตีสามล้านเลย
อืม ก็อ่าชนะอ่าทีมงานฟ้าประธานนะครับ วันนั้นช่วงนั้นวันนั้นผมก็ได้เจอกันนี่แหละครับ
ใช่ครับ
ได้เจอกับอ่าทีมงานกำนันแจ้นะครับวันนั้นตีหมดทางสู้เลยสามเก้ามันเป็นสายไหนนะเซเอก
ครับ พ่อเป็นจักรินครับ
อ่า
แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นชั้นหลานแล้วผมก็เราก็ไม่ได้สืบ
ครับ
ต้นสายต้นสายลึกๆเนาะ
อ่า
เราก็รู้กันว่าเขาบอกเขาแจ้งมาว่าเป็นเป็นหลานจักรินเป็นชั้นหลานจักริน
ครับ
ครับแม่เป็นทีเล็กปิ่นคีรีเบอร์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
อืม อ
ครับผมื
ม ก็ก็เป็นสายของมีเชื้อสายของกำนันแจ้เหมือนกันใช่ไหมครับอืม
ครับผม ครับ
แล้วปัจจุบันเนี้ยคือ อ่านอกจากอ่าถุงเงินแล้ว อ่าสามเก้าขายไปแล้ว
ใช่ครับ
ทุกวันนี้อ่าใช้สายไหนอะไรในการพัฒนาไก่ครับ
ก็เป็นลูกๆของเจ้าปืนลมครับ
อืม
ก็มีพ่อพันธุ์ตอนนี้ก็จะมี หลักๆเลยก็คือปืนลมแต่ว่าตอนนี้น้ำเชื้อเริ่มเริ่มน้อยผมผมหยุดรับผักผสมละ
ครับ อ่า
มันแก่แล้วครับก็เป็นแรปเตอร์เป็นถุงเงินนะครับสองตัวนี้จะเป็นตัวเอก
อ่า ครับ แรปเตอร์นี่ประวัติยังไงครับ
แรปเตอร์เป็นลูกปืนลมทีเล็กครับแต่ว่าด้วยความที่ตอนเราทำประวัติเราไม่ได้เขียนว่าทีเล็กแม่ไหน
อืม
ทำให้ไม่สามารถมีชุดน้องได้
อืม
เราก็ มีแค่ชุดนั้นแหละครับ
อืม
แล้วทีเนี้ยเอาไปตีตอนตอนหนุ่ม ตอนหนุ่มมันมันไม่ได้ตีบ่อนมาตรฐานมันตีแต่บ่อนป่า
อืม
ครับ เสร็จพอกลับมาก็ผสมไปชุดหนึ่งครับ
ครับ
แล้วถ่ายเต็มไปชนะแสนที่บุษบาเที่ยวหนึ่งครับ
อ่า
อ่าตีอันเดียวอันสองเข้ามาคู่สู้ไม่สู้หน้าเสร็จก็ไปติดตีกับ
อ่า
เจ้าง่อน
อืม
ไอ้ง่อนสอบประการของ
อ่า
ของปาแหวงนั่นแหละตีนานาภาคก็ชนะอันสามนั่นแหละครับวันนั้นนะ
ครับ อืมก็ อ่า มีแรปเตอร์ แล้วมีอะไรอีกพ่อพันธุ์
ม
อ่า อียากจะเผื่อใครที่ได้รับชมจะได้รู้ว่าตอนนี้กำนันแจ้มีสายไหนบ้าง อ่า
ครับมีแรปเตอร์มีถุงเงินนะครับสองตัวแรกแล้วก็มีเจ้าเลส
อ่า เลสอ่าประวัติเจ้าเลสเป็นยังไงครับ
อ่ะฮะเจ้า เจ้าเลสเนี่ยเป็นไก่นักเลงต้องบอกงี้
อ่า ไก่นักเลง
เป็นไก่นักเลงเป็นไก่นักเลงคือไก่นักเลงคือมันตีเข้าไปทั่วเลยครับมันตีเข้าไปทั่วแล้วมันโดนโดนแยกซอยกงเดียว
อ่าไก่นักเลงคือไก่ยังไงไก่นักเลง อ่า อ่า
แล้วด้วยความที่ ลูกสาวกำนัน
อ่า
มาติดกิฟไก่
ครับ
ก็เลยเอาไปเลี้ยงอยู่บ้านกำนันไปเลี้ยงตั้งแต่เล็กจนโตเลยครับ
อืม อ่า
ก็เอากลับมาเลี้ยงเอากลับมาชนที่นี่เอากลับมาปั้มที่นี่แล้วเก่งครับชื่อเนี้ยเป็นชื่อที่หลานๆเขาเป็นคนตั้งขึ้นมา
อ่า อืม
อ่าเป็นตัวรัก
ทำไมกำนันทำไมถึงชื่อเลสครับอ่าชื่อเลสเนี่ย
ลูกสาวเป็นคนตั้ง
หลานๆเป็นคนตั้งขึ้นมาครับหลานๆเอาไปเลี้ยง
อืม อ่าอ่า
สีมันออกแดงๆฮะ
หลาน
อ๋
เลยชื่อเลส
อ่า
อต้องมีประวัติอ๋อ
ใช่ครับใช่
สีมันแดงๆก็เลยชื่อเลส
ครับ
ใช่ครับหลานๆเป็นคนตั้งครับ
เลยอ่าอ่า อ่า
ปั้มแววดีครับก็เลยเอาขึ้นไปเลี้ยงพอขึ้นไปเลี้ยงเนี่ย
อ่า
ไฟแรกเลยก็คือไปตีเจ้าคุณปู่
อ่า
ตอนนั้นตอนนั้นเด็กไปตีกันข้างสองหมื่นครับแต่คู่ต่อสู้เรียกเดิมพันมาเจ็ดหมื่น
ครับ
ตีกันข้างละเจ็ดหมื่นไปกับแสนสี่ครับ
อืม อืม
ก็มันตีอันเดียวอันเดียวมันตีแทบแพ้เลยแต่ว่าเข้ามาอันสองประมาณสองทีคู่สู้แพ้เลยครับ
อืม
วันนั้นสายแทบไหมผมกับกำนันสองคนสายแทบไหมเลยครับเพราะด้วยความที่เมื่อก่อนเจ้าคุณปู่มันตีวันพุธ
เหรอ อ่า
สนามในเมืองไทยที่เปิดได้ก็มีแค่เจ้าคุณปู่ที่ตีวันพุธแล้ว
ครับ อ่า
แล้วสายตาเซียนเขาเห็นกันหมดอ่าแล้วด้วยความที่มันดังจัดไฟสองเราก็ไปตีสนามซอยสุพรรณ
อ่า อืม
วันนั้นปล่อยหางเป็นต่อห้าด้วยความที่เขารู้ว่าเป็นตัวเนี้ยอาจจะเลสวันนั้นปล่อยหางเป็นต่อห้า
ครับ
วันนั้นก็ชนะอันอันสามครับ
อืม
ตีตีลูกลูกถ่ายอายุดีๆหน่อยครับ
อืม
แล้วก็ไปตีแล้วก็ติดตีล้าน
ครับ
วันนั้นตีเทิดไทยแต่ว่าคู่สู้ติดโควิด ให้กินประจำ
อืม อืม
ครับพอถ่ายเต็ม ก็ชนะแสนอีกเที่ยวหนึ่ง
อืม
ครับแล้วก็ติดตีห้าล้าน ก็ไม่ได้ตีอีก
ครับ
นะครับเอเลสก็ทำพ่อพันธุ์
ก็ ก็เลยมาทำพ่อพันธุ์ไอเลสนี่เป็นสายไหนนะ
ใช่ครับใช่ ปืนลมทีเล็ก
เป็นลมทีเล็กเหมือนกัน
เป็นลูกถุงเงินเป็นลูกปืนลมเหมือนกันตัวที่สาม
ก็แสดงว่าที่ฟังฟังมาเนี่ยส่วนมากเนี่ยหลักๆมันก็จะเป็นพวกปืนลม
ใช่ครับ
ทีเล็กอะไรอย่างนี้เลย
ใช่
ครับ
อ่ะนอกจากเจ้าเลสแล้วมีอีกไหม
ใช่ครับ มีปอบดำ
ปอบดำปอบดำเป็นไงครับประวัติปอบดำ
ปอบดำก็เป็นปืนลมมหานคร
อืม
แม่แม่ที่สจโบส่งมาเคม
อ่า
อ่าแม่แจ็คสเปโร่ตัวล่าสุดนั่นแหละครับแม่แม่สามศูนย์สี่ครับ
อ่า ครับ
ครับตัวนี้อ่า เป็นเป็นไก่เพาะที่นี่แหละครับแล้วเอาขึ้นไปเลี้ยงชน
อืม
ก็ตอนตอนหนุ่มเนี่ย มันชนมาสองเที่ยวครับเที่ยวแรกตีสนามนฤบดินทร์สามศูนย์สี่
ครับ อืม
วันนั้นชนะอันหน่อยครับ เที่ยวสองผมเองผมไม่ได้ไปแต่แต่กำนันคนไป
อืม
เพราะว่าเที่ยวสองผมไปต่างจังหวัดเนาะ
อ่า
แต่แต่ด้วยความที่ผมไปแล้วผมไม่ได้พกโทรศัพท์พอไก่ตีเสร็จผมมีประมาณร้อย missed call หนึ่งในนั้นก็มีพี่ท็อปด้วย
อืม อืมอืม
อ่ะไอปอบดำตัวที่ตีโจ้เนินทรายอ่า
อ๋อที่มีไก่หนุ่มที่เขาลือกันอ่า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 
ใช่ครับใช่ครับ <coughs> นั่นแหละครับนั่นแหละครับ
อ๋อนั่นคือเจ้าปอบดำนี่เหรออืม
ปอบดำนั่นแหละครับที่พี่ท็อปโทรมาหาผมนั่นแหละครับนั่นแหละ
อ่าอ่าอ่าเพราะว่ามีคนส่งข่าวมา
ใช่ครับ
ว่าอ่ามันแจ้งมีไก่เก่ง ตัวนี้เขาว่าทั้งสนามเลย
ใช่ครับใช่
อ่าผมก็ไม่ได้รู้ว่าว่ามันชื่ออะไรแล้วก็เลยว่าอ๋อก็คือปอบดำอ่าแล้วหลังจากนั้นเป็นไงต่อ
ใช่ ปอบดำครับปอบดำหลังจากนั้นก็ไปติดตีห้าห้าล้านกับมันนี่ฟาร์มแล้วตัวที่แล้วมันนี่ดีดนะครับนั่นแหละครับแล้วก็ทำพอ
อ่า อืม อ๋อก็คือตัวนี้เลยใช่ไหมอืม
ใช่ครับตัวนี้เลยครับ